มีคน
ทำไมผมถึง เฮ้ยใครเนี่ย
ส่วนมาก stream เอาไปตัดคลิปอะผมทำช่อง YouTube อยู่ไง
เจอสตรีมเมอร์ว่ะ ขอดูฝีมือสตรีมเมอร์หน่อย
หึ
ขอดูฝีมือสตรีมเมอร์หน่อย
อ๋อผมไม่เก่งหรอกครับ ผมเล่นสนุกสนุก
แบกผมหน่อย หัดเล่น
สตรีมเมอร์ไม่จำเป็นต้องเก่งนะเพื่อน ใช่ครับ ผมเน้นตายไว
ค่าคอมชื่อมาหน่อย
ชอบ
เอาหลังคา
ดาดฟ้ามีนะดาดฟ้ามีตัวลง
ใช่ครับดาดฟ้ามี โอ้ย ช่วยเพื่อนกัน เอ้าไม่ทันแล้ว
ล่าง
เอ้าเกมเร็วซะงั้น ผมนี่งงเลยครับ
ปืนรัวไม่มีเลย
ตอนเล่นสองนิ้วอ่ะลากสบายเลยพอเล่นสามนิ้วลากไม่ได้เลยอ่ะ
ผมก็เล่น2 นิ้วเนี่ย
พี่เบอร์สี่เป็นสามแล้วล่ะ
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวเล่นกี่นิ้วหรอกมันเกี่ยวกับ จังหวะแล้วสเต็ป
มันก็เกี่ยวนะ4 นิ้วทำได้เยอะกว่า
โปร
ใช่ใช่พี่
โปรเพลเยอร์โปรเพลเยอร์สองนิ้วก็มี
น้อย
ใช่พี่ แต่เขาเพิ่งใจโลด้วยไงสองนิ้ว
อืม
ใช่ใช่ เขาเปิดใจโลดูคลิปเข้ามาอยู่
พี่เบอร์สี่หลับแล้วหรือเปล่า
แต่มันเล่นโหดเย้ง อีกนะ คนบ้าอะไรคนเดียวเก็บสามที่
เอ้าโฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไหนวะ
จริงยังพี่จริงยัง
เฮ้ย งงอ่ะโดนไหนวะ มันมาแล้วอ่ะมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยครบหน่อย ชิดบ้านแล้ว
มีตัวชิดข้างล่างหัว
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว สองตัวเลย
ก็จะเจ็บ เอ้ยมันระเบิดไป
ไฟมา
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
อยู่ข้างนอกเพื่อนอยู่ข้างนอก
เป็นโหลดยัดให้
ใครมายิงประตูพังวะเนี่ย
เดินเลยนะ
อืม เข้าในบ้านแล้วพี่
แป๊บนึงนะขอปั๊มเลยกันเอาไปเลยไปเลย
ไม่รีบไม่รีบพี่ อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง มันนั่งตรงประตู
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะผมลืมแล้ว
ช่อง7ครับ
เฮ้ย ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเป็น FC เอง
ได้โหขอบคุณมากเลย
ผมดูทุกวันแหละแต่ทีมเกม
ไปดู YouTube ก็ได้เพื่อนผมลงคลิปไว้เยอะเลย
ใช่ใช่ก็ YouTube แหละผมดูทุกวันส่วนมาก ผมลงดู YouTube แหละ
อ๋อโอเคครับ
ผมไม่ค่อยดูในเฟซหรอก
ผมมีเพื่อนผมก็อุ่น
เคยลงที่
ใจแล้ว เพื่อนเล่นมานานยังเนี่ย
เคยลงที่ เพิ่งหัดเล่นครับ
อ๋อว่าอยู่ทำไมไม่มีชุดเลยหรือว่าไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่เท่
ทำไม
ไม่มี ชุดไม่มีครับ
ทำไมตัวเพื่อนดำจังครับเพื่อนไปทำอะไรมา
ไม่มีชุด ตากแดดครับ อยู่แอฟริกาเพื่อนแอฟริกา
โอ้โห <laughs> ตัวดำมากเลย
อยู่แอฟริกา
น่าน่าเกลียดอะน่าเกลียดอะ
เอออยู่
เอาบทไปกินนะ
เงาะป่าเพื่อน
อ๋อเงาะป่า เงาะป่าต้องใส่ชุดชาวเกาะเลย ที่เป็นชุดเนี่ยเคยเห็นป่ะ
ว่าจะเติมซีซั่นเนี่ยคือซีซั่นนี้ไม่น่าเติมไม่เท่เลย
ไม่มันไม่ทันแล้ว มีคนมาเพื่อนดักยิงกันนะ
ไม่เพื่อน
ดัก
อืม
เล่นยังไงให้เก่งเหมือนซันเทเวลเนี่ย
ก็ดูผมตัวอย่าง
อ๋อเดี๋ยวผมเป็น FC คุณเองกันนะ
อ่ะคมเหมือนซันปะ
มีคนอ่ะ
มีหน้าบ้านเลย อุ้ย นี่ไงหลบมานี่หลบมานี่หลบมานี่ คมเหมือนซันปะล่ะเห็นปะ
น็อกเลย
หมดหมดเลยหมดหมด
หมดหมดเห็นปะเห็นปะคมเหมือนซันเนี่ยดูดิ นอกเลย
ดีนะผมวิ่งมาด้วย
ใช่ดีนะเพื่อนวิ่งมาเพื่อนเกือบโดนอ่ะเพื่อนอยู่ผิดฝั่งอ่ะ
โอ้โห ยิงผมอย่างว่าไอ้บ้าเนี่ย
เฮ้ยมีอีกที่นึง
เอ้า มีอีกที่
ตัว
ในบ้านเลยครับในบ้านเลย
มีที่
ไม่ใช่ผมขึ้นมาพอดี
ในบ้านเลยเดี๋ยวผมดันแม่งนะมีรถอยู่มีรถใช้อยู่
ล็อกอยู่ใช่ไหมครับ
นอกอยู่
หมดไหม
ไม่ผมซ้ำครับ
ผมจะหลับแล้วนะ
ใครจะหลับอ่ะ
ผมเล่นถึงคราวสองผมก็ไปแล้ว
ผมเลย
ค่อยเก็บใหม่
เพื่อนเล่นกี่รหัสนะเพื่อน
อันเดียวครับ
ผมอยากเจอเขามากเลยผม FC ผมเป็น FC เขาเนี่ย
เขามีหลายตัวสันอ่ะ
อ๋อชอบที่ชอบปลอมตัวแล้วชอบไปเกรียนชาวบ้านใช่ไหม
อืม
ชอบปลอมตัวแล้วชอบไปเกรียนชาวบ้านนะซัน12นะ
โอ้
โอ้ สงสัยซื้อใบขับขี่มาแหละ
ใช่เพื่อนถูกด้วยพี่
ถูกนะ
ซื้อใบขับขี่มาเพื่อน
ซื้อมา500เพื่อนขอตังค์หน่อย มีคน
คน ล่างขวาเนาะ
อยู่ฝั่งนู้น
เอ้ยล่างซ้ายเนาะครับ โอ้หกไม่ลดว่าอยู่ทำไมผมดึง
ฝั่งนู้น
เลยเคยนี่
น็อกอีกหนึ่งครับ
อ๋อ
ซ้ำนะครับซ้ำนะ
มีอีกตัวเลย
เออ
มีอีกตัวมาข้างหลัง
โอ้ยซากมากเลยตัวเนี้ย
โอ้
ดึงก่อนเลยครับดึงก่อนเลย ตัวบนชื่อลูกหนึ่งอะซากมาก
ดึงไปดึงไป
ดึงผมทันอยู่สโมกมาด้วย บนเขานะประมาณ
ผมไม่มีสโมกอะเบอร์สามมีปะ ปาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย
มีลูกเดียวไหมลูกเดียว
ไวๆเลยผมจะน็อกแล้วอะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยจะล่วงละ
นั่นแหละปาไปเลยครับ
ทันอยู่มั้ง มาแตะเลยแตะเลย
คมจัด
ขอบคุณครับ
โหยบ้านี่แม่งยิงคมยังวะ
อืมคมคมคมไอ้สกิดกระปอมอะ
มันอยู่บนเขาใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับใช่ใช่ อุ้ยมันยิง flare ด้วย
คิดแล้ว
อ๋อ
โดนเม็ดเดียว อยู่หินใกล้เลยครับ
มันอยู่ตรง นี่ โอ้มี airdrop
เนตมานะพี่เบอร์หนึ่ง
มาผมปา
อ๋อโอเค
สโมกผมปาสโมกหลบก่อน
อยู่นี่
ตายครับ
ตัวมันมี smoke ว่ะเพื่อน
มันเหลือตัวเดียว พี่เหลือตัวเดียวหมดแล้วหมดแล้วผมเคลียร์หมดแล้ว เล่นเลยครับเล่นเลย
โอ้
หลุดไปอะเน็ตไม่ดี
ว่าผมก็นอน
อ๋อผมเห็นตัวน็อกทั้งสองตัวผมว่าจะลาดคิวมันนั่นแหละ ถ้าลาดก็จะโดนลากพี่เบอร์สามอ่ะ
เอาตายแล้ว
เหลือตัวเดียวน่าจะตีที่ว่ายน้ำครับ
หน้าพี่ละ เดี๋ยวจะเน็ตให้
ไป
ตายไปเลย
โจข้างล่างเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ